เราอยากจะจัดกลุ่มรถจีนเอาไว้เป็น3 tier tier ที่ 1 ก็คือกลุ่มที่เรียกว่าไประดับสากลได้แหละ พวก BYD Zeekr XPeng รถที่คุณภาพจะดีกว่าชาวบ้านเขาหน่อย แล้วก็ mindset ของผู้บริหารที่จะบุกตลาดโลก กลุ่มที่เป็น tier 2จะเป็นกลุ่มประเภทในระดับรองลงมา ดีปานกลาง พอใช้ได้ ซอฟต์แวร์อาจจะมีปัญหาง่ายหน่อย คือจะไป Copy Tesla มาเยอะเกิน จะเป็นพวกแบบฉางอาน Great Wall อะไรพวกนี้คือมันพอใช้ได้ แต่ถามว่าดีพอที่จะให้เราซื้อไหม ขอคิดดูก่อนกับกลุ่ม Third Tier ซึ่งมีหลุดมาบ้านเราบ้าง มันจะเป็นกลุ่มของผู้ประกอบการที่ฉันไม่สนใจว่าจะยังไง ฉันสนใจแค่ว่าฉันจะก๊อปรถขาย ซึ่งคุณภาพไม่ต้องมาคุยกัน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่าง
车死气沉沉，这些车都被。
สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับที่แอดเนี่ยเล่าเรื่องเกี่ยวกับประเด็นของการชาร์จไม่เข้าของรถ Neta X นะฮะก็มีคนเข้ามาคุยเป็นจำนวนมากเลยนะฮะแล้วอัปเดตข่าวล่าสุดนะครับ มีเซลล์เนี่ยเข้าหาลูกค้านะแล้วก็อัปเดตซอฟต์แวร์ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยชาร์จ DC กันเข้าแล้วนะ แต่ว่าประเด็นเนี่ยเรื่องของเรื่องก็คือแอดก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเนี่ยหน่วย PDI ของทาง Neta เนี่ยเขาถึงไม่ดูแลให้ลูกค้าตั้งแต่ตอนแรกเลยนะฮะ Facebook ของ Neta X Thailand นะฮะก็มีคนเนี่ยเข้ามาคุยอยู่เป็นจำนวนมากเลยฮะกระทั่งถึงขนาดตั้งมาเป็นกระทู้กันเลยนะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยที่แอดเนี่ยไปรวบรวมข้อมูลมานะฮะชาวเน็ตเนี่ยถึงขนาดจับเข่าคุยกันเลยนะฮะว่าตอนนี้ปัญหาเกี่ยวกับระบบ DC เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเรียกว่าอยากได้เนี่ยฉันก็อยากได้นะแต่ว่าก็กลัวปัญหาซะเหลือเกินนะฮะอย่างหัวข้อนี้แอดเอามาให้เพื่อนๆฟังกันนะเขาบอกว่า Neta X ใครเจอปัญหาชาร์จ DC ไม่เข้าบ้างครับผมชาร์จ DC ครั้งแรกที่ EV Station ในปตท.นะฮะในวงเล็บว่าชาร์จเข้า แต่หลังจากนั้นก็ชาร์จไม่เข้าแล้วครับเอาซะอย่างนั้นเลยนะฮะลองเปลี่ยนตู้เป็นแบรนด์อื่นก็ชาร์จไม่เข้าตอนนี้ชาร์จ AC ตลอดเพื่อนๆเจอปัญหาแบบเดียวกันบ้างไหมครับแล้วมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างโอ้โหเรียกว่ามีแบบนี้ด้วยครับตอนแรกชาร์จได้นะฮะเรียกว่าชาร์จจบไปแล้วแต่อยู่ดีๆก็มีการชาร์จไม่เข้าอีกนะฮะเรียกว่าแบรนด์ Neta เนี่ยยังประสบปัญหาพอสมควรเลยนะฮะโดยเฉพาะรุ่น X นะครับผมแล้วก็มีความคิดเห็นเด่นๆนะฮะที่แอดเนี่ยรวบรวมให้เพื่อนๆฟังกันนะฮะบางคนเขาก็บอกว่าจริงๆในสายงานขายเนี่ยต้องประสานงานสายงานซ่อมบำรุงในการปรับปรุงซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ก่อนถึงมือลูกค้าเพื่อรักษาภาพลักษณ์บริษัทนะครับโอ้โหตรงนี้นี่แอดมองว่าแอดเห็นด้วยนะครับบางคนเนี่ยถึงขนาดตั้งมาเป็นกระทู้กันเลยนะฮะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยฝ่ายขายเขาไม่เกี่ยวนะเขาขายอย่างเดียวนะเขาไม่เกี่ยวดูแลลูกค้าฝ่ายซ่อมบำรุงอะไรอย่างเงี้ย ต้องเป็นแผนกอื่นหรือเปล่า เป็นแผนกศูนย์บริการหรือเปล่า แต่ว่าในมุมมองของแอดนะฮะคือไม่ว่าคุณจะเป็นแผนกไหนนะฮะคุณก็ต้องช่วยประสานงานให้กับฝ่ายซ่อมบำรุงนะฮะถึงแม้คุณจะเป็นแค่เซลล์ก็ตามหน้าที่รับผิดชอบในการรักษาภาพลักษณ์บริษัทมันก็ต้องเป็นคุณหรือเปล่าฮะเพราะว่าทีเวลาที่คุณจะเอาเงินของลูกค้าที่เป็นค่าคอมเนี่ยคุณก็ติดต่อประสานงานหาส่วนลดให้ลูกค้าได้ แต่เวลาที่ลูกค้ามีปัญหาเนี่ยคุณกลับนิ่งนอนใจนะฮะแล้วก็ไม่สนใจอะไรแบบนี้แอดมองว่ามันไม่โอเคนะฮะซึ่งเพื่อนๆอาจจะผ่านตานะฮะว่าเซลล์เนี่ยควรมีส่วนร่วมหรือไม่ในการดูแลลูกค้านะแอดก็ย้ำตรงนี้นะว่าควรมีนะฮะแล้วความคิดเห็นนี้ก็คือถูกใจแอดมากนะฮะมีคนเขาก็พูดอีกนะครับว่ามีวิธีแก้อย่างไรถึงหายนะฮะคนก็บอกว่าเอารถไปอัปเดตเวอร์ชันซอฟต์แวร์ที่ศูนย์นะฮะอันนี้เขาก็บอกเบื้องต้นแบบนี้นะฮะว่าอัปเดตเบื้องต้นซอฟต์แวร์ที่ศูนย์นะฮะแต่ว่ามีอีกคนนึงเนี่ยแอดมองว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกับหัวข้อที่แอดเนี่ยเล่าให้ฟังก็คือการแก้ไขปัญหาการชาร์จ DC ไม่เข้านะฮะคนนี้ก็บอกว่าผมเคยเจอเคยใช้รถ EV ที่ลาวรุ่นหนึ่งมาแล้วทางจีนเขาให้เราใช้จนแบตเตอรี่เหลือน้อยสัก 10-20% ให้มันขึ้นรูปเตือนแบตเหลือน้อยไปเลย แล้วให้ชาร์จ AC ทำแบบนี้ 2 ครั้ง เป็นการปลดล็อก DC แล้วจากนั้นค่อยชาร์จ DC ไม่มีปัญหาเลยลองทำดูนะครับ คันอื่นก็เป็นเหมือนกันผมลองทำตามเขาดูทุกคันใช้ได้หมดจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่า เดิมหัวชาร์จรถ Neta X เป็นหัวชาร์จ Type GBT มาตรฐานจีนครับ แล้วเอามาแปลงหัวชาร์จ Type CC S2 เหมือนตัวซอฟต์แวร์มันยังไม่ค่อยรู้จักกันสักเท่าไหร่นะเขาก็พูดข้อมูลค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วถ้าเกิดได้เรื่องยังไงเนี่ยก็คือมาเล่าให้แอดฟังกันด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องราวของรถ Neta X นะฮะก็มีปัญหาประปรายโดยเฉพาะในคลับของ Neta X Thailand นะมีคนมาแชร์ปัญหากันเยอะจริงๆนะฮะอย่างล่าสุดที่แอดเห็นเนี่ยก็ดูน่ารักนี่นะครับเอาใบปัดน้ำฝนลองปัดดูเล่นๆนะฮะเรียกว่าเสียงเนี่ยยังกับรถใช้งานมาเป็นปีๆเลยนะฮะใบปัดน้ำฝนเนี่ยฝืดเลยนะฮะอันนี้แอดก็ไม่เข้าใจนะฮะว่าเขา QC หรือว่า
ชาร์จมาเต็มอยู่นี่นะ บอนางติดไว้ตลอดทุกคนโอเคยัง เคสชาร์จแบตมีไหมเนี่ย
เขาใช้วัสดุแบบไหนในการทำรถนะเห็นตอนที่ออกมา present รถเนี่ยเอามาแช่น้ำนะฮะ
ไม่ได้ชาร์จแบตเลย ชาร์จมาเต็มอยู่นี่นะ บอนางติดไว้ตลอดทุกคนโอเคยัง
แล้วก็คลึงล้อกันเนี่ยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถคุณภาพของเขาเนี่ยมันเป็นแบบนั้นทุกคันหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดลูกค้าเอามาใช้ลักษณะคลึงล้อแบบนั้นจริงๆแล้วเนี่ยรถมันจะใช้งานได้เหมือนตอนที่เขาเอามาโชว์หรือไม่นะแอดเริ่มกังวลแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งนะฮะที่เป็นเรื่องราวของ Neta V นะครับผมซึ่งเรื่องราวที่แอดเล่าเป็นของรุ่น X เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับระบบชาร์จนะฮะทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องชั่วครั้งชั่วคราวเดี๋ยวอัปเดตซอฟต์แวร์ก็หายนะฮะแต่ว่าเรื่องราวของลูกค้าที่บ่นเกี่ยวกับ Neta V ตรงนี้มันดูน่าสนใจนะฮะเรียกว่าของเนี่ยมันค่อยๆทยอยมีปัญหาแล้วก็เกิดปัญหาเรื่อยๆนะฮะอย่างคนนี้เขาบ่นว่าเรื่องราวเยอะแยะมากมายจะพยายามเรียบเรียงและย่อที่สุดแล้วกันนะคะ detail จุกจิกเหตุการณ์แต่ละอันเหนื่อยที่จะเล่าแล้วค่ะตัดสินใจว่าจะโพสต์เพื่อเป็นประโยชน์กับคนที่จะซื้อแบรนด์นี้เดี๋ยวแอดก็จะเล่าคร่าวๆนะฮะเพราะว่าน้องคนนี้เขาไล่มายาวมากๆเลยนะฮะเขาก็ไล่ว่า จอดซ่อม 14 สิงหาถึง 4 กันยาหลังรับรถ กลับมาพบปัญหาเพิ่มอีกนะครับ ไฟระบบควบคุมการทรงตัวสีเหลืองขึ้นนะ ไฟท้ายตั้งออโต้แต่ไม่ติดนะครับ แล้วเขายังบอกอีกว่าจอดซ่อมอีกครั้ง 6 กันยาจนถึงปัจจุบันนะในวงเล็บว่า 18 กันยาก็ยังไม่ได้รับรถคืนนะครับ แล้วเขาก็มีนะฮะเขาก็บ่นเรื่องการติดต่อกับทางเนต้านะเขาบอกว่าการติดต่อกับเนต้าไทยแลนด์ call center เป็นบอทรับเรื่องเลยจ้า ไม่เคยโทรกลับเหมือนคุยกับหลุมศพนะฮะโอ้โห เรียกว่าพูดค่อนข้างรุนแรงนะฮะ IB Page หนักกว่า call center อ่านไม่ตอบ Copy Paste ข้อความเดิมนะฮะอีเมลเข้าสำนักงานเงียบไม่ตอบเหมือนกัน เบอร์ marketing ที่ชอบส่งของให้คนอวย ยังไม่เคยลองโทร แต่ถ้าใครอยากลองก็นะตามเบอร์ที่แอดลงไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วเขาก็ยังพูดอีกยาวมากๆเลยนะเนี่ยตามที่แอดเนี่ยเลื่อนเลยนะครับโอ้โห รายละเอียดนี่เยอะมากจริงๆแอดอ่านไม่ไหวนะ แต่ว่าแอดขอสรุปด้วยรูปภาพตรงนี้นะที่ ลูกค้าคนนี้เขาลงไว้นะครับเขาสรุปว่ารถป้ายแดงจอดศูนย์ซ่อมรวม 22 วันนัดไปรับรถกลับเข้าศูนย์ อีก 3 วันสุดท้ายต้องจอดรอซ่อมอีก 11 วันตอนนี้ยังไม่ได้คืนเนต้าจะดูแลลูกค้ายังไงนอกจากซ่อมไปวันๆนะครับโอ้โหเรียกว่าลงแบบหมดอะไรตายอยากแล้วนะแล้วเขาก็ยังมีการโพสต์รูปต่อนะแล้วเขาก็บอกว่ารถป้ายแดงแกะชำทำเป็นรอยอีกนะฮะโอ้โหเรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการตรวจสอบระบบ Cruise Control เนี่ยยังไม่แน่ใจกันเลยนะฮะแล้วเขายังเขียนนี่นะครับคล้ายๆกับภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะจอดศูนย์ตั้ง 22 วันรับรถมาวันแรกไฟท้ายไม่ติดอีกนะฮะกี่เรื่องแล้วคะเนี่ยนะฮะแล้วเขาก็ยังชี้ลูกศรไปที่ traction นะฮะจอดไป 22 วันไปรับรถออกมายังไม่ถึง 15 นาทีไฟอะไรขึ้นอีกนะฮะในรูปตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับระบบการลื่นนะฮะลื่นไถลนะฮะอันนี้ก็ขึ้นเตือนขึ้นมาอีกนะครับ แล้วเขาก็บอกอีกว่าจอแสดงผลเป็นขอบเบิร์นแบบนี้ค่ะจอใครเป็นบ้างนะฮะเหมือนคล้ายๆกับ เป็นวงสีขาวขึ้นมานะครับแล้วเขาก็บอกว่ารับรถกลับมาปุ๊บจ๊ะเอ๋กล่องสายไฟอะไรอ่ะช่างลืมเก็บเฉยนะโอ้โหก็เป็นเหมือนกับการแกะมาเช็คระบบฟิวส์นะฮะก็ไม่เก็บให้ลูกค้าเรียบร้อยนะฮะเรียกว่าคนนี้เนี่ยโดนหลายอย่างจริงๆนะฮะกับช่างเนต้าวีอันนี้นะครับเรามาดูคอมเมนต์คร่าวๆกันนะครับ คนหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่ถึง 7 วันไม่ควรซ่อมนะควรให้คันใหม่เขานะโอ้โหเรียกว่าคันนี้เนี่ยไม่ถึง 7 วันนะแกะแบบนี้เนี่ยโอ้โหใครจะไหวนะฮะอีกคนนึงเขาก็บอกว่า V2 กับ X เนี่ยทำไมปัญหาเยอะจัดเลยนะครับโอ้โหตรงนี้แอดมองว่ามันเยอะจริงๆเหมือนกันนะฮะอีกคนนึงเขาบอกว่าโรงงานวิศวกรคนประกอบก็อยู่ไทยทำไมช่างเก่งๆถึงไม่มีเลยนะฮะโอ้โหเรียกว่าเขาก็เริ่มสงสัยในการประกอบของเจ้าเนต้านะฮะโดยเฉพาะรุ่น V2 กับรุ่น X นะฮะว่าทำไมปัญหามันเยอะจังนะฮะแล้วลูกค้าก็มีพูดถึงเรื่องช่างด้วยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผ่านไป 10 วันเนี่ยศูนย์ติดต่อกลับมาครั้งแรกเขาให้คำแนะนำว่าเป็นอาจารย์เนต้านะฮะก็แก้ไม่ได้ต้องรออาจารย์ฝั่งจีนนะครับมาดู ก็รอไปจ้ะระหว่างนี้ก็ไม่มีรถสำรองเขาบอกว่าไม่มีอะไรทั้งสิ้นจนกระทั่ง 27 สิงหาบอกว่าอาจารย์จีนจะเข้ามาดูและแจ้งเบื้องต้นว่าจะแก้ไขอะไรบ้างนะฮะอย่างคร่าวๆคนนี้เขาก็พูดถึงเรื่องราวของช่างซ่อมนะฮะเรียกว่าช่างไทยทำไม่ได้จนต้องรอช่างทางฝั่งจีนเนี่ยมาช่วยดูให้นะครับทุกคนเนี่ยก็อาจจะมองว่าเนต้าในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะขายดีนะฮะเรียกว่าน้องๆลองจาก BYD เลยนะครับ ก็คือ BYD เนี่ยอาจจะมองว่าเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถือระดับหนึ่งนะโดยเฉพาะยอดขายในประเทศจีนเนี่ย BYD เนี่ยทำยอดขายได้ค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าถ้าเราลองมาดูแบรนด์เนต้านะฮะในประเทศจีนเนี่ยจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะอย่างแอดเปิดชาร์ตตรงนี้ให้ดูนะครับเห็นไหมฮะนี่นะครับแอดเปิดให้ดูนะครับก็ BYD อยู่อันดับ1นะฮะอันดับ2ก็จะเป็น Volkswagen อันดับ3 Toyota นะฮะอันดับ4 Wuling นะฮะอันดับ5 Geely นะฮะอันดับ6 Tesla อันดับ7ฉางอันนี้เรายังไม่เจอเลยนะฮะ9 Honda 10 Benz นะฮะนี่เราลองเลื่อนไปนะ18 Iron นะฮะ27นะครับยังอยู่ที่ฉางอันนะ28เสี่ยวมี่นะครับที่เพิ่งเปิดตัว31 Ford นะฮะยังไม่เจอนะครับ MG 45นะครับเนต้าเจอแล้วครับที่ประเทศจีนเขาเรียกว่ารถยี่ห้อเนจานะฮะประเทศจีนเรียกเนจานะฮะก็คืออยู่ที่อันดับ50เลยนะครับโอ้โหในประเทศจีนเนี่ยเรียกว่าเนต้าเนี่ยไม่ได้เป็นแบรนด์พระเอกเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มียอดขายเนี่ยราวๆแค่ประมาณ 5,000 คันเท่านั้นนะครับเรียกว่าในประเทศไทยเนี่ยเนต้าเนี่ยขายดีมากๆเลยนะฮะแต่ว่าถ้าดูจากชาร์ตตรงนี้เนี่ยใน BYD เนี่ยขายดีเป็นอันดับหนึ่งนะยอดขาย 300,000 กว่าคันนะฮะแล้วก็ส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยได้ถึง 19% นะแต่ว่าถ้าเป็นเจ้าเนจาอันดับที่50เนี่ยส่วนแบ่งการตลาดก็ได้เพียง 0.27 เท่านั้นนะแต่ในประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าเนต้าเนี่ยขายดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็เนต้าเนี่ยเขาเคยมีข่าวนะฮะเขาเนี่ย จะปิดโรงงานนะฮะเนต้าเนี่ยในประเทศจีนนะครับเคยมีข่าวลือว่าเขาเนี่ยหยุดการผลิตในจีนมานานกว่าครึ่งเดือนนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่ตอบกลับด้วยตนเองนะฮะเรียกว่าข่าวเนี่ยลงวันที่ 10 มีนาคมนะฮะ 2024 นะฮะด้วยความที่แบรนด์ตัวนี้กระท่อนกระแท่นเหลือเกินในประเทศจีนนะแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าขายดิบขายดีกันเหลือเกินนะเดี๋ยวแอดก็จะมาเล่าเรียงข่าวนี้ให้เพื่อนฟังนะครับเขาก็บอกว่ามีข่าวลือว่าเนต้านะฮะหรือในวงเล็บว่าเนจาออโต้โมบายนะฮะหยุดการผลิตในจีนมานานกว่าครึ่งเดือนนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่ตอบกลับด้วยตนเองนะครับในข่าวเขาบอกว่าเนต้าเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญในจีนแม้ว่าผลการดำเนินการในตลาดภายในประเทศจีนจะไม่ค่อยดีนะฮะ แต่จะมีผลการดำเนินการที่ดีในประเทศไทยและอินโดนีเซียนะโอ้โหเรียกว่า ในจีนเนี่ยเขายอมรับเลยนะว่าเขาขายไม่ดีนะฮะแต่ว่าในอินโดกับในไทยเนี่ยกลับขายดีซะอย่างนั้นนะฮะอย่างไรก็ตามล่าสุดมีการเปิดเผยว่าโรงงานของบริษัทในหนานหนิงถูกระงับไปนานกว่าครึ่งเดือน CEO เนี่ยเข้ามาปิดข่าวนะและบอกว่า ไม่เป็นเช่นนั้นและจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เร็วๆนี้นะครับเนจาออโต้โมบายนะฮะอยู่ในระดับที่ 2 ของแบรนด์รถยนต์ใหม่ของจีน ปัจจุบันมีกลุ่มผลิตภัณฑ์จำนวนมากในจีนนะแต่ปริมาณการขายเนี่ยไม่ได้โดดเด่นมากนักนะตามข้อมูลอย่างเป็นทางการแบรนด์ดังกล่าวจำหน่ายทั่วโลกในเดือนกุมภาพันธ์ 2024 นะฮะและจำหน่ายได้เพียง 6,085 คันเท่านั้นนะฮะซึ่งไม่ใช่ตัวเลขที่ดีนะเรียกว่าขายได้ 6,000 คันนี่น้อยนะฮะอย่างไรก็ตามผู้ผลิตเดิมยังระบุด้วยว่าจะเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ก็คือ Neja L นะครับในจีนเนี่ยเดือนเมษายนนี้และคาดว่าจะมียอดขายที่ดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้เนต้ายังเป็นหนึ่งในแบรนด์พลังงานใหม่ที่มีความกระตือรือร้นที่จะก้าวไปสู่ระดับโลกอีกด้วย นอกจากประเทศจีนยังมีกำลังสร้างโรงงานในประเทศไทยและมีกำลังที่จะเริ่มดำเนินการผลิตอีกด้วยนะฮะก่อนหน้านี้เนชาออโต้โมบายยังร่วมมือกับ Go Auto เพื่อสร้างโรงงาน CKD ของ Neta V ในเมืองนะฮะคาดว่าจะเปิดได้ในไตรมาสแรกของ 2568 โดยมีกำลังการผลิตสูงสุด 50,000 คันทั้งปีนะฮะแผนนี้คาดว่าจะได้งบประมาณ 600 ล้านลิงกิตนะฮะและเป็นโครงการลงทุนในท้องถิ่นใหญ่ที่สุดของแบรนด์รถจีนขณะนี้นะครับอย่างไรก็ตามข่าวล่าสุดจากจีนเปิดเผยว่าโรงงานในหนานหนิงได้หยุดการผลิตและมีรถยนต์สะสมในสินค้าคงคลังจำนวนมากนะฮะนอกจากนี้เนชาออโต้บรรลุเป้าหมายยอดขายเพียงครึ่งหนึ่งในปีที่แล้วนะฮะเป้าหมายเดิมของเขาคือ 250,000 คันโดยบอกว่าโรงงานที่หนานจิงส่งออกส่วนประกอบของ KD เป็นหลักและส่งออกส่วนประกอบของ KD จำนวน 50,000 ชุดในปีนี้ดังนั้นจึงไม่ระงับการผลิตนะครับและข่าวเขายังบอกอีกนะฮะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยเนต้าลงทุนค่อนข้างมากใน 3 ประเทศนะฮะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับและยอดขายในตลาดต่างประเทศก็ดีเช่นกันนะฮะในวงเล็บว่าประเทศไทยติดอันดับ1ใน 10 โดยรวมในปีที่แล้วนะครับโอ้โหเรียกว่าข่าวนี้เนี่ยน่าสนใจนะฮะแล้วก็ยังบอกว่านอกจากนี้ราคาสินค้ายังแข่งขันได้อีกนะในประเทศไทยเนี่ยหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกที่สุดในประเทศของฉันนะฮะฉันจึงเชื่อใจผู้ผลิตเดิมว่าไม่น่าจะล้มละลายเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับโอ้โหข่าวนี้เขาก็พูดประมาณว่าเขากลัวว่าเนต้าเนี่ยจะล้มละลายนะแต่ว่ามันมีประเทศเนี่ยที่เข้ามาช่วยเหลือเขานะฮะแล้วหนึ่งในประเทศนั้นก็คือประเทศไทยของเรานั่นเองนะข่าวนี้ก็คือค่อนข้างน่าสนใจมากนะฮะว่า ในข่าวเนี่ยเขาเคยบอกว่าเนต้าเนี่ยยอดขายลดลงนะฮะแล้วเขาก็บอกว่าเคยมีข่าวแว่วๆมาว่าเนต้าเกือบที่จะหยุดการผลิตในจีนมานานกว่าครึ่งเดือนด้วยนะครับ แต่ก็มีเรื่องน่าแปลกนะครับเขาบอกว่ายอดขายในประเทศจีนของเนต้าเนี่ยยังไม่ค่อยปังเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ ภาพรวมเนี่ยเขาบอกว่ามันลดลงถึง 15.9% เลยนะฮะเมื่อเทียบเป็นรายปีนะฮะในครึ่งปีแรกในปีนี้นะเขาบอกว่าเนต้าเนี่ยไม่ใช่เป็นแบรนด์ที่คนจีนชื่นชอบมากนะฮะอย่างที่แอนเนี่ยเปิดให้ดูในตอนแรกนะฮะถ้ารวมกับทุกแบรนด์ในประเทศจีนนะฮะเนต้าเนี่ยอยู่ไม่ติด1ใน10กันเลยทีเดียวนะครับแล้วสื่อนี้ยังบอกอีกนะฮะว่าประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์หลักของเนชานะฮะในตลาดภายในประเทศเนี่ยเรียกว่าน่าหดหู่เลยนะฮะข้อมูลแสดงให้เห็นว่าในเดือนพฤษภาปีนี้เนี่ยเนต้า S นะฮะขายได้เพียง 801 คันเท่านั้นและ Neta GT ขายได้เพียง 251 คันนะฮะแล้วก็ยังมีผู้ก่อตั้งบางคนนะฮะเขากล่าวว่าเขาผิดหวังนะฮะที่เขาลงทุนใน เนต้านะครับผมหรือว่าในประเทศจีนเรียกว่าเนจานะครับผมซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยเรียกว่าผิดหวังนะฮะที่ไปลงทุนในเนจาแต่ว่ามันมีหน้าแปลกอย่างหนึ่งนะเขาบอกว่าในตลาดของต่างประเทศเนี่ยเนชากลับกลายเป็นขายดีนะฮะโดยเฉพาะในประเทศไทยนะฮะแล้วก็อินโดนีเซียนะครับแล้วหลักๆคือประเทศไทยเนี่ยเนต้าเนี่ยตั้งความหวังไว้อย่างมากเลยนะฮะไม่แน่ใจว่าคนไทยเนี่ยชื่นชอบอะไรในรถของเนต้านะแต่สิ่งหนึ่งที่แอดเนี่ยเห็นแล้วนะครับก็คือเนต้าเนี่ยค่อนข้างที่จะทำราคาได้ถูกนะฮะเรียกว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วหรือเปล่าเลยต้องตั้งราคาให้ถูกไว้ก่อนนะเพราะว่าตลาดในประเทศนะฮะโดยเฉพาะในประเทศจีนของเขาเองเนี่ยยอดขายไม่ค่อยจะสู้ดีมากเท่าไหร่นะฮะอาจจะต้องคิดใหม่กันเลยนะฮะเพราะว่าเคยมีข่าวลือถึงขนาดที่เนต้าเนี่ย หยุดการผลิตในประเทศจีนกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะอย่างล่าสุดเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยก็คือขายดีก็จริงนะแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าข่าวนั้นล่าสุดเนี่ยก็คือทาง GWM เนี่ยมีการเปลี่ยนตัวผู้บริหารใหม่นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยแอดดูข่าวแล้วก็ค่อนข้างที่จะแอบหวั่นใจกับค่าย GWM ไม่ได้นะครับหรือว่า Great Wall Motor นะฮะเพราะว่า Great Wall Motor เนี่ยยอดขายช่วงหลังก็เรียกว่าตกลงไปอย่างมากนะฮะแล้วก็การเปลี่ยนตัวผู้บริหารตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนเกมหรือเปล่าอาจจะมาแข่งขันทางด้านราคามากขึ้นนะฮะจากตอนแรกเนี่ยทาง Great Wall Motor เนี่ยเรียกว่าขายแบบชิวๆนะฮะเข้ามาก่อนเป็นเจ้าแรกๆแต่ว่าตอนนี้โดนทั้ง BYD โดนทั้ง Neta เนี่ยแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดไปหมดเลยนะฮะอย่างไรก็ตามนะฮะถึงแม้ยอดขายของรถ Neta ในประเทศไทยเนี่ยจะดีแค่ไหนนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติทาง Neta ประเทศไทยเนี่ยยังไม่ควบคุมคุณภาพนะทั้ง Neta X แล้วก็ V2 นะแอดเชื่อว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่ที่ใช้รถเนี่ยเอาจริงๆพูดตรงๆเลยนะฮะคนไทยไม่ได้โง่นะฮะเราก็สื่อโซเชียลสมัยเนี้ยค่อนข้างแรงนะฮะถ้าเกิดมันมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คนไทยเนี่ยผิดหวังกันอีกนะแอดเชื่อว่าคนไทยอาจจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้นะฮะก็อยากให้ช่วยดูแลนะฮะแม้กระทั่งเรื่องการ QC หรือว่าการ PDI ของรถนะแอดมองว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากเลยนะฮะเพราะว่าไม่อยากให้แบรนด์เนต้าเนี่ยเรียกว่ารถเนี่ยไม่ได้แพงนะฮะแล้วคนไทยเนี่ยก็ชื่นชอบที่ไม่ได้ราคาสูงนะแต่ว่าถ้าเกิดมันเกิดปัญหาบ่อยๆขึ้นแบบนี้ถี่ๆขึ้นเมื่อไหร่นะแอดว่าคนไทยอาจจะคิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาก็ได้นะแล้วถึงเวลานั้นเนี่ยทางเนต้าก็อาจจะแก้ไขอะไรไม่ทันแล้วก็ได้นะครับวันนี้เนี่ยแอดฝากไว้เท่านี้นะครับถ้ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะฮะก็จะนำมาฝากกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แอดด้วยนะครับถ้าแอดมีข่าวฉับไวก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนเหมือนเดิมนะครับวันนี้แอดลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ภาพของรถ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการทดสอบเรื่องของความทนทานเรื่องของ reliability test ต่างๆ จะไม่เท่ารถญี่ปุ่น รถเกาหลี รถยุโรป หรือรถอเมริกัน ใครก็ตามที่เล่นสงครามราคาเยอะๆ จงระวังแบรนด์นั้นให้ดี